สวัสดีครับ ผมจะมาเล่าถึงเรื่องฟันให้ฟังกันนะ ทุกคนรู้ไหมครับว่าฟันน้ำนมเนี่ยมีความสำคัญมากนะ เพราะว่าเด็กๆทุกคนควรมีฟันน้ำนมที่แข็งแรง เอาไว้ใช้เคี้ยวอาหาร ช่วยให้พูดชัดเจน และมีรอยยิ้มสดใสนะ การที่เรามีฟันครบทุกซี่ตอนเด็กๆ จะทำให้ใบหน้าเจริญเติบโตได้ดี ไม่ต้องจัดฟันนานตอนเป็นวัยรุ่น และฟันกรามน้ำนมยังช่วยให้หมอจัดฟันใส่เครื่องมือได้ง่ายอีกด้วย ซึ่งเราจะใส่เครื่องมือนี้ตอนอายุ เจ็ด ขวบนะฮะ ฟันน้ำนมมีอายุประมาณ หกถึงสิบ ปี อย่างเช่น ฟันหน้าบนจะขึ้นเมื่ออายุประมาณ แปด เดือน และหลุดออกตอนอายุ แปด ขวบ หรือตอนที่อยู่ป สอง นั่นเอง
เราจะมีฟันสวยและแข็งแรง
ควรให้ฟันหลุดเองตามอายุ ไม่อยากให้ไปถอนฟันออกก่อนนะฮะ ฟันจะเริ่มผุได้ตั้งแต่ฟันเริ่มขึ้นในช่องปาก เมื่ออายุประมาณ หก เดือน ฟันหน้าบนของเด็กๆผุเยอะมาก และเมื่อฟันขึ้นมาในปากตอนอายุประมาณ แปด เดือนเนี่ย ฟันขึ้นปุ๊บก็มีขี้ฟันก็ผุได้ปั๊บเลย ฟันกรามน้ำนมจะขึ้นเมื่ออายุประมาณ หนึ่ง ขวบ จะมีหลุมร่องฟันที่เศษอาหารติดได้ง่าย ซึ่งจะทำให้ฟันผุง่าย ฟันผุจะเกิดจากเศษอาหารและคราบจุลินทรีย์ หรือที่เรียกว่าขี้ฟันเกาะบนฟัน ดังนั้นถ้าแปรงให้ขี้ฟันออกหมดแค่วันละสองครั้ง ก็สามารถป้องกันฟันผุได้นะฮะ การป้องกันฟันผุทำได้ง่ายๆเลย โดยมีวิธีการดังนี้นะฮะ หนึ่ง ก่อนอายุสองขวบ ไม่เติมน้ำตาลในขนมอาหาร เครื่องดื่มหรือนมนะฮะ สอง ผู้ใหญ่แปรงฟันให้เด็กตั้งแต่ฟันเริ่มขึ้นในช่องปากจนถึงอายุ ห้า ปี สาม พบหมอฟันเด็กเป็นประจำทุก หก เดือน ตั้งแต่ฟันเริ่มขึ้นในช่องปาก ถ้าทำได้ทั้ง สาม ข้อนี้นะฮะ รับรองได้เลยฮะว่าเด็กๆเนี่ยมีฟันน้ำนมที่แข็งแรงแน่นอน รู้ไหม ฟันน้ำนมแปรงง่ายนะ ให้เราเลือกแปรงที่มีขนาดเล็ก ขนแปรงเรียบเสมอกัน ไม่แข็งเกินไป แปรงฟันด้วยยาสีฟัน ใช้ยาสีฟันตามอายุนะฮะ โดยอายุ หก เดือนถึง สาม ปี ให้บีบยาสีฟันเท่าเม็ดข้าวสาร อายุ สาม ปีถึง หก ปี บีบยาสีฟันเท่าด้านกว้างของขนแปรง เวลาแปรงฟันให้เด็ก ผู้ใหญ่ควรต้องมองเห็นฟันของเด็กตอนแปรง โดยให้เด็กนอน และให้ผู้ใหญ่นั่งฝั่งหัวเด็ก ใช้นิ้วมือซ้ายแหวกปากและแก้ม มือขวาแปรงฟันครับ วิธีการแปรงฟันคือ แปรงแบบถูไปมา ขยับแปรงซ้ายขวาจนขี้ฟันออกหมด แปรงให้ครบทุกซี่ครบทุกด้านนะครับ ไม่ต้องบ้วนน้ำออก ให้ใช้ผ้าสะอาดเช็ดฟองออก แค่นี้เองครับ การแปรงฟันให้เด็กจะเสร็จได้ในเวลาแค่ หนึ่งถึงสอง นาที ขอแค่วันละสองทีหลังอาหารเช้าและก่อนนอนนะครับ และสุดท้ายนี้อยากให้เข้าใจว่าที่เด็กๆไม่ชอบแปรงฟัน ชอบกัดแปรง พวกเราก็กลัวกันนะ อยากให้ผู้ใหญ่ใจเย็นๆกับเรา ถ้าวันนี้แปรงได้ไม่หมด วันพรุ่งนี้เอาใหม่ฮะ แปรงให้สะอาดได้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะครับ